สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้แฟนผมได้หายลาจากไป ทิ้งไว้แค่เพียงรูปภาพ
คุณสายน้ำผึ้ง
ทุกคน ตอนนี้ผมออกเดินทางตามหาแฟนอยู่ เดี๋ยวผมจะไปที่บ้านเขา แล้วก็ถามเขาว่าจะใช่คนเดียวกันไหม เคยเห็นแฟนผมคนนี้ไหมครับ
คุณสายน้ำผึ้งเหรอครับ
ดูหน้าตา
เคยเห็นไหมครับ คือผมตามหาคนนี้มานานแล้ว
อร่อยนะคะ กำลังโซดโซย อร่อยเลย
เคยเห็นไหมครับ
ปิช ทำไงดีครับพี่น้อง
ทุกคน